สำหรับคลิปนี้นี่สาวกไซทันต้องรู้ต้องดูนะครับก็เรื่องยางรองหัวเก๋งนั่นเองนะครับคันนี้เป็นวีโก้นะครับเรามาดูกันคร่าวๆก่อนนะครับรถกระบะสมัยนี้เชสซีมันก็จะแยกส่วนจากหัวเก๋งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมียางรองหัวเก๋งพวกนี้นะครับเพื่อที่จะดูดซับเสียง ดูดซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆ ไม่ว่าจะมาจากเครื่องยนต์หรือช่วงล่างนั่นเองนะครับยางรองหัวเก๋งพวกนี้ก็จะมีอยู่ในรถที่มีเชสซีแยกส่วนกับหัวเก๋งทุกคันนะครับมันจะต้องมีนะครับจะลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่จะต้องมีนะครับก็ยางรองหัวเก๋งพวกนี้ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆนี่มันก็จะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวจะใหญ่ขึ้นสำหรับของวีโก้คันนี้นะครับก็ลองสังเกตดูนะครับนี่ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับเพราะว่ามันต้องยกขึ้นสูงแล้วก็มีน็อตยึดอยู่สองตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะถอดยากโดยบุคคลทั่วไปก็ไม่แนะนำให้รื้อให้ถอดเองนะครับสำหรับของวีโก้ฟอร์ดมาด้าพวกนี้นะครับแต่สำหรับของ ดีแม็ก นะครับตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ลงมานี่สามารถถอดเปลี่ยนเองได้นะครับเพราะว่ายางรองหัวเก๋งของเขาเนี่ยเขาก็จะวางไว้เฉยๆนะครับเราแค่ใช้แม่แรงขึ้นบริเวณซับในบันไดเนี่ยแล้วก็ดันขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็เอายางรองหัวเก๋งพวกนี้ออกมาได้เลยเพราะมันวางอยู่เฉยๆนะครับตั้งแต่ ดีแม็ก สองพันสิบเก้า ลงมาเนี่ยแต่ตัวเก่าๆเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องน็อตขาดนะครับถ้าขาดขึ้นมานี่ก็ต้องผ่าพื้นนะครับแล้วเราก็มาดูยางรองหัวเก๋งของไซทันกันบ้างนะครับสำหรับไซทันคันนี้เป็นตัว สองพันสิบสี่ นะครับที่รื้อเยอะๆแบบนี้ก็รื้อยกหัวเก๋งเพื่อที่จะดัดเชสซีนะครับและเรามาดูนะครับยางรองหัวเก๋งของไซทันเนี่ยของเขาเนี่ยมันก็จะมีลูกถ้วยที่เป็นเหล็กอยู่นะครับยางรองหัวเก๋งของเขาเนี่ยจะใส่ไว้ในลูกถ้วยนั่นเองนะครับมันจะมีลูกถ้วยเป็นเหล็กเชื่อมติดอยู่กับหูเก๋งนะครับเห็นไหมครับนี่แล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนของยางรองหัวเก๋งเนี่ยมันก็จะมีแหวนกลมๆอยู่แล้วก็ยางรองหัวเก๋งของเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับเพื่อป้องกันการทรุดตัวที่เร็วนะครับเขาก็จะทำลูกถ้วยไว้เพื่อที่จะไม่ให้ยางเนี่ยมันเบนออกนอกนะครับก็คือลูกยางของเขาเนี่ยมันเล็กนะครับยางรองหัวเก๋งของไททันเนี่ยตัวมันเล็กแล้วก็เขาทำลูกถ้วยไว้เพื่อที่จะบังคับไม่ให้มันทรุดตัวเร็วนะครับแล้วก็บังคับเพื่อที่จะไม่ให้มันเคลื่อนตัวเยอะจนเกินไปเพราะว่ายางรองหัวเก๋งของเขาตัวมันเล็กเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีอายุการใช้งานระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะทรุดตัวลงมาเร็วนะครับอันนี้คือขนาดไม่ได้วางน้ำหนักลงไปนะครับมันก็ทรุดตัวลงมาแหวนเนี่ยเกือบจะถึงกับลูกถ้วยแล้วนะครับเมื่อยางรองหัวเก๋งพวกนี้นะครับมันมีอายุการใช้งานประมาณหนึ่งเนี่ยมันก็จะขาดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านในอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ทำให้หัวเก๋งเนี่ยมันสามารถเคลื่อนตัวได้มากกว่าปกติแต่เราไม่รู้นะครับแต่จริงๆแล้วยางรองหัวเก๋งพวกนี้นี่มันก็จะขาดช่วงคอบริเวณด้านบนนะครับอ่าลองสังเกตดูนะครับแล้วมันก็จะขาดช่วงนี้ทุกคันนะครับเนี่ยจะขาดช่วงนี้ทุกคันโดยที่เราไม่รู้นะครับเนี่ย มันจะขาดง่ายนะครับเพราะว่ามันเล็กตัวมันเล็กแล้วก็ช่วงคอเนี่ยมันก็นิดเดียวเองนะครับแต่มันต้องรองรับภาระเยอะรองรับน้ำหนักเท่ากับยี่ห้ออื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราก็ต้องดูแลนะครับแล้วก็เรามาดูนะครับเนี่ยคันที่มันรับน้ำหนักปกติคันนี้ก็มาเปลี่ยนสีนะครับมันรับน้ำหนักโดยปกตินี่คือรถใช้งานปกติเรามาดูนะครับว่ามันรองรับน้ำหนักแล้วมันจะทรุดตัวลงมาขนาดไหนนะครับนี่ลองดูนะครับอ่าที่ผมชี้อยู่เนี่ยก็คือลูกถ้วยเห็นไหมครับลองสังเกตดูนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็คือหัวเก๋งนั่นเองมันวางทับลงมาบนแหวนนะครับเห็นไหมครับบนแหวนของยางรองหัวเก๋งแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับ ที่ผมชี้อยู่นี่ก็คือลวดเชื่อม สามจุดสอง มิลนะครับเห็นไหมครับมันทรุดตัวลงมาเหลือพื้นที่เล่นตัวได้แค่นิดเดียวเองแค่พอให้ลวดเชื่อมเข้าได้แค่นั้นเองบางคันเนี่ยก็คือแหวนเนี่ยมันมาตั้งบนลูกถ้วยเลยทำให้มีเสียงดังนะครับเวลาตกหลุมเวลาลงหลุมมีผู้โดยสารแบบนี้นะครับมันก็จะถึงกันเลยนะครับมันก็จะเสียดสีกันนั่นเองนะครับปรับไทรทันหรือปาเจโร่นะครับในรุ่นของท่านที่ใช้ยางรองหัวเก๋งตัวเล็กอยู่นะครับไม่ว่าจะตัวแคบหรือสี่ประตูนะครับถ้าใช้รุ่นยางรองหัวเก๋งตัวเล็กเนี่ยถ้าปล่อยให้ยางรองหัวเก๋งพวกนี้เนี่ยมันทรุดตัวลงมาเยอะนะครับถ้าเราไม่มีการดูแลไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องออยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมันก็จะมาเสียดสีกับคานยึดถังน้ำมันนะครับในรุ่นที่มีออยเชื้อเพลิงรุ่นนี้นะครับออยเชื้อเพลิงของเขาเนี่ยเขาจะออกแบบมาติดอยู่กับพื้นห้องโดยสารนะครับอ่าเราต้องก้มดูข้างใต้เราจึงจะเห็นนะครับลองสังเกตดูนะครับนี่ คานเห็นไหมครับอ่าคานยึดถังน้ำมันกับออยเชื้อเพลิงเนี่ยมันมาตั้งทับกันอยู่เลยนะครับมันก็จะเสียดสีกันอย่างคันนี้นี่เสียดสีกันเยอะแล้วนะครับกลายเป็นคราบสนิมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะลึกลงไปขนาดไหนมันจะกินทะลุตรงไหนกันบ้างนะครับเพราะว่าอยู่ที่เราใช้งานอยู่ที่เราดูแลนะครับซึ่งคันนี้นี่ถือว่ากินเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยลองสังเกตดูนะครับคือเขาจะยึดไว้กับพื้นห้องโดยสารนะครับเนี่ยต้องก้มดูข้างใต้นะครับ เมื่อเขายึดไว้กับพื้นห้องโดยสารก็แน่นอนนะครับเมื่อยางรองหัวเก๋งพวกนี้นี่มันทรุดตัวลงมาทำให้หัวเก๋งเนี่ยหรือห้องโดยสารเนี่ยมันก็ต่ำลงมาด้วยมันก็จะมากดทับออยเชื้อเพลิงอันนี้นี่เองทำให้มันมีการเสียดสีมีการสึกหรอหรือมันจะทะลุไปไหนถึงไหนอันนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้คันไหนจะถึงหรือไม่ถึงคันไหนอาจจะทะลุถึงไหนนี่ก็แล้วแต่ ท่านใช้งานนะครับผมก็ไม่สามารถบอกได้แต่อย่างคันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีการกินมีการเสียดสีแต่ถ้าพูดในแง่ของวิศวกรนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าลองก้มดูข้างใต้นะครับใต้พื้นห้องโดยสารนี่ผมลองดูแล้วมีที่ให้ไว้ประมาณแปดไร่นะครับแต่ไม่ไว้เอามากระจุกตัวอยู่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเอามากระจุกอยู่ระหว่างพื้นห้องโดยสารกับคานที่ยึดถังน้ำมันนะครับซึ่งคานยึดถังน้ำมันอันนี้มันก็เชื่อมติดอยู่กับเชสซีมันก็มีความแข็งแรงนะครับเมื่อมันมีกดทับลงมาเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อพื้นห้องโดยสารมากดทับลงมามันก็มาหนีบอยู่กับออยน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้นะครับนี่มันก็ถือว่าอันตรายนะครับถือว่าถ้าในแง่ของวิศวกรเนี่ยถือว่าอันตรายนะลองดูนะครับนี่ เราลองมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ผมก็พยายามสอดกล้องโทรศัพท์เข้าไปด้านบนนะครับซึ่งมันแคบมากนะก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าพื้นห้องโดยสารเนี่ยมันมันมากดทับอยู่เห็นไหมครับนี่มันมากดทับออยเชื้อเพลิงอยู่นะครับระหว่างพื้นห้องโดยสารกับคานยึดถังน้ำมันนะครับเนี่ยมันมากดทับอยู่ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าไม่มีช่องว่างให้มันเล่นตัวอะไรได้เลยถ้ามีผู้โดยสาร เพิ่มขึ้นมาอีกก็แน่นอนนะครับว่ามันจะต้องมีการเสียดสีที่เยอะกว่าปกติซึ่งใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ต้องดูกันไว้นะครับแล้วก็ระวังกันไว้ด้วยเผื่อมันจะกินทะลุไปเยอะกว่าปกตินะครับก็ลองมาดูนะครับอันนี้ก็คือยางรองหัวเก๋งซ้ายมือคือวีโก้นะครับตรงกลางคือดีแม็กนะครับขวามือคือไซตันนะครับให้เห็นชัดๆว่าทำไมมันถึงสึกหรอ ลงมาง่ายเยอะนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กนั่นเองนะครับลองสังเกตดูตัวเล็กกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามากมากมายเลยนะครับ คือตัวเล็กกว่าแล้วยังไม่พอนะครับมันยังมีความบางกว่ายี่ห้ออื่นเป็นครึ่งเหมือนกันนะครับตัวเล็กกว่าเป็นครึ่งแล้วก็มีความบางกว่าเป็นครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลกันหน่อยในรุ่นไททันและก็ปาเจโร่ที่ใช้ยางรองหัวเก๋งไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมกันและก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ